DIY Loom Bracelet Thailand Fanpage สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำลายนี้กันนะคะ เป็นกำไลข้อมือลายหนึ่งบวกสามค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมคือรางเครื่องมือสองรางนะคะ เพื่อให้ยาวรอบเลยนะคะ U-hook ค่ะ เอาไว้ถอดรางนะคะ Pro Hook ซิลิโคนแบนสีขาว S-Clip หนึ่งตัว และวันนี้ขอใช้เป็นโดนัทเมทัลลิกสีทองและสีเงินค่ะ เริ่มนะคะ เรามาถอดรางเพื่อต่อให้ยาวขึ้นนะคะ ใช้ด้านนี้นะคะ เหมือนที่เคยสอนไว้นะคะ ค่อยๆงัดออกมานะคะนะคะ ค่อยๆใช้ด้านนี้นะคะ สำหรับน้องๆที่ไม่เคยทำนะคะ พลิกข้อมือแค่นี้นะคะ ไม่ได้ยากเลยนะคะ โอเค อ่า มาประกอบกันนะคะ โอเค เราจะใช้แนวนี้แนวเดียวนะคะ อันนี้จะล็อกไว้อีกแนวหนึ่งนะคะ อืมอือฮึโอเคค่ะ อ่า เริ่มนะคะ เริ่มก็คือหันตัวยูเข้าหาตัวเรานะคะ เราจะใช้แนวแรกแค่แนวเดียวนะคะ โอเค เริ่มที่สีขาวนะคะ ตำแหน่งที่หนึ่งมาตำแหน่งที่สองนะคะ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆแค่นี้ค่ะ สองไปสาม ต่อเนื่องไปจนสุดเลยนะคะ โอเค สมมุติว่าสุดแล้วนะคะ เลยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็มาเริ่มใหม่นะคะ เริ่มตำแหน่งที่หนึ่งเว้นไว้ เอาสีทองนะคะ สามเส้นนะคะ เริ่มที่ตำแหน่งที่สอง ข้ามไปหนึ่งช่องแบบนี้นะคะ ต่อไปสี silver นะคะ สีเงินสามเส้น เราก็ต่อเนื่องมาตรงนี้นะคะ ข้ามไปหนึ่งช่องแบบนี้ นะคะ สีทองสามเส้นนะคะ สลับสีไปเรื่อยๆนะคะ ช่องถัดไปอย่างนี้ข้ามไปหนึ่งช่อง นะคะทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ สลับสีไปเรื่อยๆนะคะ ข้ามหนึ่งช่องแบบนี้ ทำไปจนสุดเลยนะคะ โอเค อ่า ลองทำดูนะคะ ทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ โอเค เราทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทำจนมาถึง อันสุดท้ายคือตรงนี้ นะคะ เราไม่ต้องทำมาสุดตรงนี้นะคะ ทำแค่นี้พอนะคะ แล้วก็กลับด้านนะคะ ใช้สีขาวนะคะ ทำเป็นเลขแปด นะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่มควักกันนะคะ ควักด้านในนะคะ ควักขึ้นมา อือฮึ โอเค อันนี้จะควักที่ด้านในสีเงินแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ นะคะ ควักที่ด้านในออกมา อืม ควักที่ด้านในนะคะ เห็นไหมเอ่ย อ่า โอเค ค่ะ ควักที่ด้านในสีเงินแบบนี้นะคะ เห็นสีขาวไหม โอเค ควักสีขาวออกมานะคะ ควักที่ด้านในสีทองนะคะ อืม มันจะค่อนข้างแน่นนิดนึงนะคะ ควักที่ด้านใน นะคะ โอเค ควักสีขาวนะคะ ออกมา ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนสุดนะคะ ควักเฉพาะสีขาวเส้นล่างสุดนะคะ ออกมานะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ค่อยๆทำนะคะ เพราะว่ามันจะค่อนข้างแน่นมากๆ ระวังขาดนิดนึงนะคะ เราอาจจะช่วยแบบนี้ก็ได้นะคะ ช่วยเขานิดนึงนะคะ ไม่ให้เขาล้างเกินไปนะคะ อืม นะคะ โอเค สุดอันสุดท้ายก็ใส่ S clip นะคะ ใส่ S clip แล้วก็ ค่อยๆดึงค่ะ ย้ำนะคะ ค่อยๆใช้หุกช่วยเขานะคะ ค่อยๆเอาออกมาทีละช่อง เพราะว่ามันแน่นมากๆนะคะ อืม ค่อยๆใช้ฮุกช่วย ช่วยเขาแงะออกมาทีละช่อง นะคะ นะคะดึงไม่ออกเลยมันแน่นมากๆอือหือ ค่อยๆใช้ฮุกช่วยเขาตลอดนะคะเพราะว่าเขาแน่นมากนะคะลายนี้ โอเค เสร็จแล้ว เราก็เอา เอส คลิปด้านนี้มาต่อกับ สีขาวด้านนี้ที่เราทำไว้ นะคะ เรียบร้อยค่ะ หนึ่งบวกสามเมทัลลิก สวยงาม โอเคค่ะ